นี่คือบรรยากาศนะครับผม สวนดุสิตนะครับ เขาเปิดใหม่ๆดุสิตปาร์คนะครับผม เนื้อที่มีประมาณเจ็ดไร่นะครับผม เขากำลังเปิดใหม่นะครับ คนก็ มาถ่ายรูปนะครับผมมาเซลฟอกเซลฟี่นะครับ มันอยู่ข้างบนนะครับผมข้างล่างจะเป็นห้างเปิดใหม่นะครับ คนก็เยอะมากๆเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับผม มาชมวิว ก็มาเที่ยวนะครับ มาชมวิวมาเที่ยวเดินสปอกช้อปปิ้งนะครับเพราะว่าบรรยากาศข้างบนเขาจัดเป็นสวนนะครับเป็นโซนให้นักท่องเที่ยว มาเที่ยวนะครับผม คนเยอะมากๆเลยนะครับผม จัดเป็นแต่ละโซนแต่ละโซนนะครับผม บางคนก็พาครอบครัวนะครับผมมาเที่ยว ชมบรรยากาศนะครับผม เขาจัดเป็นโซนได้สวยงามนะครับผมมีโซน พวกต้นไม้ เขาจัดได้สวยมากๆเลยนะครับผมเป็นสันขึ้นสันขึ้นสันขึ้นนะครับผมแต่ละสันแต่ละสันนะครับผม แล้วก็ เป็นคนทางเดินนะครับชมวิว วนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม สวยงามอันนี้ ข้างบนนะฮะ บนสุดนะครับผมเราเดินขึ้นมา เดินขึ้นไปอีก อีกโซนหนึ่งมันจะเป็นโซนถ่ายรูปนะครับ คนก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับเดินเซลฟอกเซลฟี่นะครับคนเยอะนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมช่วงตอนเย็นๆนี่คนจะเยอะนะครับประมาณสี่โมง หรือว่า ห้าหกโมงนี่นะครับผม เพราะว่าวิวสวยนะครับผมเวลาเราถ่ายมันก็ไม่ย้อนสอกย้อนแสงนะฮะ ช่วงนี้ คนเยอะมากๆเลยนะครับผมมีทั้งนักท่องเที่ยวต่างศอกต่างชาตินะครับผม เราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะชมบรรยากาศนะครับผม วิวสวยๆบรรยากาศดีๆคนก็เยอะมีถึง อันนี้น้ำนะครับผม น้ำตกย่อยๆนะครับผม สวยๆแล้วก็มีปลูกต้นไม้แซมด้วยนะครับผม สวยมากนะครับผมเหมือนกับว่าอยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับผม ตอนนี้แดดส่องหน้านะครับ ช่วงประมาณสามโมงกว่าๆนะฮะเรามานะครับผมคนก็เริ่มเยอะขึ้นมาเลยนะครับผม พาลูกพาหลานมาชมวิวบรรยากาศนะครับผม ข้างล่างก็เป็นห้างนะฮะไปเที่ยวบางคนมาขึ้นมาเที่ยวด้านบนเสร็จ เหนื่อยแล้วก็ลงไปหาซื้อน้ำพวก กาแฟกาแฟน้ำดื่มข้างล่างได้นะครับผมมีร้านค้าร้านขาย เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเขาเปิดร้านใหม่ๆนะครับผมเปิดห้างใหม่ๆครับ คนก็มานั่งชมวิวเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม นี่เป็นคลิปที่สองครับผมคลิปยาวแล้วก็จะถ่ายเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ